สวัสดีค่ะ วันนี้แอดขอพาทุกคนไปชมความน่ารักของคู่กระทิงมิ้นท์หรือมรุตน้ำเพชรจากละครพราวมุกกันค่ะ กระทิงโชว์ความน่ารักด้วยการถักผมเปียให้น้องมิ้น ถึงแม้กระทิงจะไม่ถนัดงานนี้เลย แต่พี่กระทิงก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ทุ่มสุดตัวเต็มที่พยายามสุดฤทธิ์จนสำเร็จในที่สุดค่ะ พี่กระทิงน่ารักกับน้องมิ้นตลอดเลยนะคะ
ทับบนหมดเลย
ปึ๊บ
ใช่
อย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวฝั่งนั้นทับบน
ซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ทุกอันทับบน
โอเค หมดปั๊บ
สลับมือไปเรื่อยๆแกนั่นแหละ
ต้อง
ทับ
ทับบน
ทับ แล้วก็เปลี่ยนมือ
ไม่เอาเอาอย่างนี้เลย
แล้วก็ทับ
เพราะว่าเขาจะได้เบี่ยงข้าง
จ้างได้นะครับ
นี่จังได้อันไหนที่มัดอ่ะที่ใส่ข้อมือพี่ต้อมขอที่มัดหน่อย
น้ำเพชร
น้องแล้วครับน้องใส่ ไหม ไหนดูข้อมือหน่อย
มิ้น
อ่ะได้ต้องดึงมามัดเลย
อ๋อนี่นางเป็นสาว
อ๋อ
น้องมิ้น
เห็นแล้วจะตกใจ
ใช่ใช่
ได้ได้
น่ารัก
ถ้าเรียกว่าเปียก็ได้
มันคือเปียมันคือเปีย
เฮ้ย โอเค ไม่เห็นจะยากเลย
อือหือ
อ่ะไปน่ารักดีพอละ
ทำเอาบ่อยๆอย่างนี้นะ